ถ้าไม่มีไปซื้อได้เลยครับที่สนามมีขายครับ
คู่สาม
คู่ไหน
คู่สาม
หนูคิดว่าถุงเท้าคู่30
รองเท้าคู่100 บาท
อะไรคู่สามนี่คู่สาม คู่สี่เหรอ คู่ห้า
ว่า
ไม่สนุก ทำไมไม่ออกไปข้างนอก โดนนี่น็อกไปแล้ว
ประกาศิตเกมที่แล้วเนี่ยแพ้ไปมาครับ ก็ เรียกว่าอาจจะติดภารกิจครับเกมที่แล้ว เกมนี้กลับมานี่มาเจอกับทางด้าน บุษยรัตน์ครับบุษยรัตน์ช่วงนี้ต้องบอกว่าผลงานไม่ดีเลยครับ บุษยรัตน์วันนี้ตัวผู้เล่นก็
อูอี
อยู่ในชุดที่เรียกว่าดีที่สุดแล้วครับสำหรับบุษยรัตน์ ส่วนประกาศิตในตัวผู้เล่นก็อาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ครับเอ้าเก็บบอลลูกนี้แทนแล้วยิงปั๊มบอลแล้วไอ้ล้มตัวยิงโอ้โหติดเซฟยิงอีกทีนึงติดบล็อกครับเตะมุมครับโอ้โหแล้วเจ็บหรือเปล่าครับจังหวะเมื่อกี้นี่ปั๊มบอลกันครับโอ้โหล้มลงไปครับ ลูกนี้นี่ไม่ฟาวแน่นอนแล้วครับโอ้โหปั๊มบอลกันครับ
ประกาศิตกับบูดากอน
บุษยรัตน์ บุษยรัตน์ เออเขาชื่อทีมบุษยรัตน์
เปิดยัดมาเสาแรกเตะชันแหลบแล้วดูครับ ยังได้ทีนึงเปิดสวนมาเสาสองโอ้โห ยิงลูกนี้บอลไปไหนแล้วครับ โอ้ยังดีที่อยู่ในสนามครับ
มัด บอลออกไปนู่นนะ
บูดากอน
ขอบอลหน่อยครับ
ก็ชื่อทีมเขาชื่อทีมบุษยรัตน์ จะรู้เขาเหรอ
โอ้แล้วให้มาก๊อฟ ล็อกเข้าในมาแล้วแล้วเปิดอัดลูกนี้ ยังได้อยู่ครับประกาศิตเปิดปั่นไซมาจับแล้วโหม่งเช็ดทางขวาโอ้โหช้าเกินครับ จังหวะสุดท้ายยังเคลียร์ทิ้งออกไปได้ครับสำหรับทางด้านบุษยรัตน์ครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มทางขวาครับ พุ่งไกลมาแล้วรับเข้าสองครับผู้สาวตู ทิ้งยาวเลยครับสวนขึ้นมาลูกนี้บอลตกแล้วก็บังครับออกหลังไปครับเป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับของทางด้านประกาศิตครับ กดล็อกมาสวยครับเข้าขวาแล้วยิงไม่ตรงกรอบอีกแล้วครับ เปลี่ยนลูกฟุตบอลหน่อยครับ ให้มา ก็ บังครับแล้วก็ยังไงจังหวะนี้โอ้โห ป๊อปนี่เป็นมิดฟิลด์จอมเทคนิคอยู่แล้วครับเอ้าแล้วตูลูกนี้ไปดักกลับมาได้ครับ ให้ตรงกลางมาทางซ้ายไม่ถึงครับเตะทิ้งขึ้นมาครับบุษยรัตน์ หมุนอีกทีหนึ่งข้างหน้าปั๊มล็อก เอ้าหาบอลไม่เจอครับ เตะเอ้าเข้าทางครับบุษยรัตน์ไหลมาเน่งๆไม่ยิงจังหวะแรกด้วยครับโอ้โหนี่ครับ ไม่ถนัดเท้าขวาครับโอ้โหจังหวะนี้ครับทางด้านลูกพีชครับ โอ้จังหวะนี้ยิงไม่ตรงกรอบครับ จังหวะแรกไหลมานี่น่าจะยิงได้แล้วครับไปแต่งอีกทีหนึ่งมุมมันเหลือน้อยครับ เปิดข้ามมาไม่มีเพื่อนเลยครับระวังครับ เป็นเตะมุมทางซ้ายครับบุษยรัตน์เล่นสั้นๆครับ แฟมโอ้โห ยิงลูกนี้ไม่ดีครับ ตั้งเตะขึ้นมาครับ
ฮัลโหลพี่เบิร์ดครับ พี่เบิร์ดแล้วแต่พี่เลยนะพี่จะมาก็ได้นะหรือจะดูบอลก็ได้นะผมไม่ได้ ถ้าอยากเล่นก็มาอยากคือไอเรื่องคนอ่ะมันพออยู่แล้วอ๋อไม่เป็นไรเพราะว่าวัน นี้มันเจอทีมไม่เก่งแล้วก็คนน่าจะมีตัวสำรองคนหนึ่งอ่ะพี่ ถ้าเกิดพี่เบิร์ดจะมาก็มาแต่ถ้าเกิดไม่มาก็ไม่เป็นไร อ๋อไม่วันนี้ไม่เยอะมันมีคนเจ็บอยู่แล้วก็มาไม่ครบหรอกพี่ตัวสำรองประมาณคนนึงอ่ะ น่าจะคนเดียวอ่ะถ้าพี่เบิร์ดจะมาก็มาแต่ถ้าพี่เบิร์ดจะดูบอลก็ดูบอลที่บ้านได้ไม่เป็นไรเพราะว่าครับผมแล้วแต่พี่แล้วแต่พี่ครับ ครับ
แต่ว่าเขาก็เล่นเก่ง
ก็ขอเปลี่ยนตัวแล้วครับศูนย์หน้าครับของธนาประกาศิตโดนถอดออกมาแล้วครับ
พี่เบิร์ดประมาณอยากดูบอล
ไม่ตอนแรกอยากเล่นไงอยากเล่นเสร็จไปดูโปรแกรมบอลเอาไอ้เหี้ยมีแมนยูลิเวอร์พูลนี่หว่า มีแดงเดือดเลยไปมาเฮ้ยโบคนเยอะเปล่าคนเยอะพี่จะได้ไม่ไป ไอ้เหี้ย
ก็โทรมาบอกเออพี่จะดูแดงเดือดก็จบแล้วมั้ง
ไอ้ยัดขึ้นมา ดูแม่ยังหาช่องส่งไม่ได้ต้องย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ โอ้ดูว่าประกาศิตพยายามจะเซตบอลให้มันเรียกว่าเท้าสู่เท้าครับตอนนี้ก๊อฟ ย้อนกลับมา เกมนี้ต้องพยายามเน้นเลยครับเพราะว่าเกมที่แล้วแพ้บายมาสำหรับประกาศิต เอาซ้ายมาลูกนี้ไปต่อหรือเปล่ามาดูครับ ให้ทางขวามา ป๊อป โดนเจอประกบ 2-3 คนลูกนี้ไปไม่ได้ครับเอาแล้วตูจะไปดึง ยังเอาบอลกลับมาได้ครับ บุษยรัตน์แล้วให้บอลลูกนี้ไม่ถึงครับ โดนดักกลับมาครับสวนกลับครับประกาศิต ให้บอลไม่ผ่าน จังหวะสุดท้ายมาเองเลยครับ เข้าในมาได้แล้วไหลทีนึงบอลสุดท้ายยังเป็นประกาศิตตูก็ไปขึงหน้ากรอบ ล็อกไม่ผ่านอีกโดนสวนกลับได้ที่บอลบุษยรัตน์ เอาเราให้มาที่ว่างทางขวาครับเปิดมาทางซ้ายครับพีท ยังไงครับ โอ้โหขึ้นหน้าเร็วไม่ได้ย้อนเลยครับ กลับไปตั้งกันใหม่แล้วเปิดยามาลูกนี้ก็ไม่ถึงเพื่อนอีกครับ
เดี๋ยวจบเพิ่งว่าดูโปรแกรมถ้าแม่งสามช่องสามช่องเจ็ดเปิดโทรศัพท์ดูแม่ง
ตั้งเตะเล่นสั้นๆครับ ให้ออกมาทางด้านขวาครับ เอาแล้วได้ย้อนหลังยังได้อยู่ก๊อฟเอาแล้วมีพื้นที่ยิงครับโอ้โห ไม่ตรงต่อครับประกาศิต
อันดับแม่งใกล้กันด้วยแม่งน่าจะมัน อันดับแมนยูลิเวอร์พูลอ่ะ ขึ้นมาอยู่ข้างบน
ตั้งเตะขึ้นมาครับ
กลับไปใส่เสื้อแมนยู
ถุย
สาดยาวทิ้งเลยครับข้างหน้าลูกนี้ครับดูครับ บอลสุดท้ายยังเป็นโกลคิกขึ้นมาครับของทางด้านประกาศิตครับ ถึงยาวสวนมาโอ้ยแล้วดูครับขายกขึ้นมา เต็มเลยครับจังหวะนี้ครับ แทนครับ ไม่ได้มองที่คนครับมองลูกบอลอย่างเดียวครับแล้วขายกขึ้นมาตามลูกบอลครับ แต่ว่าทางนั้นก๊อฟเนี่ยถึงบอลก่อนแน่นอนครับลูกนี้ ขอโทษกันด้วยเลยครับจังหวะกระทบกระทั่งกันครับ เตะเข้าไปเต็มชายโครงเลยครับจังหวะนี้
แต่หนูเห็นแป๊บนึงก็วิ่งฉีก
ก็เอาแล้วมาดูครับฟรีคิกของประกาศิตครับ วิ่งมาเปิดลูกนี้ก็แหมบอลสุดท้ายยังไม่ตรงกรอบครับ เลยตั้งเตะขึ้นมาครับเราเล่นเร็วทันทีครับเอ้าไม่แม่นอีกครับประกาศิตดักกลับมาได้ แฟม อย่าไปเก็บมาแล้วดูสวนกลับครับพีท ให้บอลไม่ผ่านครับจังหวะสุดท้าย ดีดมาโอ้โหดูลึกเกินไป อยากได้อยู่ครับประกาศิตให้ทางซ้ายครับจับแล้วดูจังหวะสุดท้ายแม่เข้าสองก่อนครับ เล่นเร็วทันทีเลยครับบุษยรัตน์เปิดทิ้งยาวขึ้นมาทางซ้ายครับ จังหวะนี้ พยายามจะทำประตูเลยครับไม่พักบอลลงมาก่อนครับแทน เปิดให้ใครครับลูกนี้โอ้โห
สน7 ตำรวจสน
จะให้แต่นั่นกอล์ฟเนี่ยแต่ว่ามันแรงเกินครับ
ที่เราผ่านมา เออ
เป็นลูกทุ่มของทางด้านปากาสิทธิ์ครับ เป็นสั้นๆเลยครับ แต่หลบแล้วย้อนกลับมา ทิ้งยาวสวนเลยครับเช็ดลูกนี้แล้วดีดโอ้โหแป๊ม แม่จังหวะนี้แป๊มครับพยายามจะเปลี่ยนทางบอลแต่มันไม่ตรงกรอบครับ โอ้นี่ถ้าตรงกรอบนี่เป็นเรื่องเลยครับมีโอกาสที่จะได้ประตูเลยครับ โอ้สกอร์แบบนี้นี่ต้องบอกว่าทีมไหนได้ประตูขึ้นนำก่อนนี่มีโอกาสที่จะได้เปรียบสูงเลยครับ ยัดขึ้นหน้ามาเก็บได้แล้วดูก็เก็บสวนกลับก๊อฟ โยเข้าในมาได้ก๊อฟ โอ้แต่ยิงลูกนี้ไม่ดีครับ เปิดยาวขึ้นมาลูกนี้ เอ้าแล้วดูแล้วจังหวะสองชันแลบบุษยรัตน์แล้วออกข้างครับ โอ้มาชันแลบประกาศิตในจังหวะสุดท้ายครับนี่ครับผู้ตัดสินให้ไปลูกทุ่มกับทางด้าน บุษยรัตน์แล้วขนานเส้นมา ไม่ผ่านครับเก็บมาได้มงแล้วดูเน่งๆหลุดเดียวเอ้าฟาวก่อนครับจังหวะโกไปแท็กครับโอ้โหลูกนี้ โอ้โหดูครับ ไม่งั้นนี่หลุดเดี่ยวไปแล้วครับ โอ้โหผู้ตัดสินมาอธิบายเลยครับนี่ครับ จังหวะที่ว่า
เขากำลังจะขึ้นโหม่ง แล้วตัวเขาลอยอะแล้วก็แท็กเขาเขาทีหลัง
ไม่ใช่เดี๋ยวยังไม่เตะ คู่รองสุดท้ายเจอคนสร้างฝัน อ๋อรอใช่ไหม เฮ้ยแล้ววันนี้ไม่ไปดูบอลเหรอตี อ๋อเชลซีไม่ได้เตะนี่หว่า มามันบอก ไอ้เหี้ยโทรศัพท์แม่งพัง ฮะ โอ้โห ตามไปไหนตามไปเตะอะ ตามไปเตะหรือตามไปเก็บบอล โอ้แล้วยิงไม่โดนครับตอนนี้แทนครับ เก็บมาได้จะสวนกลับแล้วซ้ายมีขวามียังไงก็ไปเองแล้วยิงเองลูกนี้ปัดทิ้งครับ ไปทิ้งเลยครับโอ้โหบุษยรัตน์ ต้องเคลียร์ครับลูกนี้บอลมันจวนเจียนครับเป็นลูกทุ่มครับแล้วเล่นเร็วครับ ก๊อฟ ไอมาแล้วซ้ายมีเติมครับจังหวะนี้ หลบมาไม่ผ่านเอ้าตูครับจังหวะสองยังเป็นของทางด้านบุษยรัตน์เราให้มาสวยเลยครับแป๊ม ยิงลูกนี้ปัดทิ้งได้อีกเอ้าซ้ำ ไม่ผ่านแล้วจังหวะนี้เด้งๆไม่ได้อีกโอ้โหดูครับแป๊มสามจังหวะ ไม่ได้ประตูขึ้นนำครับบุษยรัตน์โอ้โหแป๊มมีโอกาสเยอะสุดในทีมเลยครับ โอ้ยังไม่ได้ครับประตูที่รอคอยครับสำหรับทางด้านบุษยรัตน์ครับ ย้อนกลับมาก๊อฟ ก๊อฟนี่เป็น playmaker ตรงกลางของธนประกาศิตเลยครับ วันไหนทำเกมได้ดีเกมรุกของประกาศิตก็ดีไปด้วยครับ ถึงยาวขึ้นมาลูกนี้เอาไปเล่นครับผู้รักษาประตูบอกให้ปล่อย ต้องขอเปลี่ยนตัวครับ โอ้ทุ่มขนาดเส้นลูกนี้ไม่ดีครับ เป็นบอลทุ่มมาด้านซ้ายครับ ยัดขึ้นมาขนาดเส้นครับก๊อฟ เอ้าแล้วตูไปได้ครับ ก๊อฟย้อนกลับมา โอ้ดูครับการให้บอลพาบอลผ่านบอลนี่ต้องบอกว่าเป็นประกาศิตครับดูเหมือนจะทำได้ดีกว่าครับแต่ว่าสกอร์นี่ก็ยังถือว่ายังทำประตูขึ้นนำกันไม่ได้แบบนี้ก็ไม่มีทีมไหนได้เปรียบเสียเปรียบแล้วครับ บุษยรัตน์ในตอนนี้เปลี่ยนเอาแทนออกไปครับ เปิดยาวมาเก็บมาบอลไม่ดีเท่าไหร่ครับตรงนี้เก็บมาได้ครับบุษยรัตน์เราให้มา ดีต่อไม่ถึงอีกครับโอ้โหแล้วได้ยิงก็ไม่ตรงกรอบอีกครับบุษยรัตน์ครับ ยังเป็นตั้งเตะจากปากประตูของประกาศิตครับคู่สกอร์แรกนี่หายากจริงครับคู่นี้ บุษยรัตน์นี่ต้องบอกว่าทำประตูได้ค่อนข้างน้อยครับ เป็นอีกหนึ่งทีมครับ นอกจากแฟชั่นชูแล้วครับ อยากได้เป็นลูกทุ่มมุมขวาครับ ทุ่มยัดขึ้นมา โอ้แล้วล็อกลอดขามาเจอสองคนซ้ำ บอลสุดท้ายไม่ผ่านครับ อยากได้เป็นลูกทุ่มในด้านขวาครับของบุษยรัตน์ครับ ทุ่มไกลเลยครับ เอ้าแล้วบอลมาสุดท้ายลึกถึงผู้รักษาประตูเล่นเร็วเลยครับ บางอยู่แล้วจังหวะนี้กองจะแสงครับต้องเตะทิ้งแล้วบอลยังไม่พ้นอันตรายครับดูครับตกลงมาเป็นของประกาศิต ให้แล้วไปโอ้โห จ่ายลูกนี้ไม่ดีครับ เอาเด็กๆออกไปหน่อยครับ เดี๋ยวจะ โดนลูกบอลนี่เจ็บได้ครับต้องระวังครับ
1,230 บอกเขา1,230อะไรเนี่ยคอมบอกมา อ๋อเพิ่มเบียร์เข้าอีก
ผมไม่รู้อ่ะแต่พิกบอกมา
เพิ่มเบียร์ตอนหลังนะครับ
ไหลมาทางซ้ายครับก๊อฟเปิดกลับมาโอ้โหแล้วยิงไม่ดีครับจังหวะนี้ เป็นตั้งเตะขึ้นมาครับ เปลี่ยนสองคนเลยครับของบุษยรัตน์ครับ โอ้เปลี่ยนเอาตัวลุกลงแล้วตอนนี้ ด้านหน้าครับ ยิงยาวขึ้นหน้ามาเลยครับประกาศิตบังครับแล้วลูกนี้ก็ หลุดออกข้างไปครับ เป็นบอลทุ่มเท่านั้นครับประกาศิตเล่นเร็วเลยครับ เปิดไม่ผ่านครับจังหวะสองปั๊มกัน ไม่ฟาวด้วยครับ ดักกลับมาได้ครับประกาศิต กอล์ฟ ให้ทะลุช่องโอ้โหเพื่อนขยับไม่ทันครับ
นั่งกันยุ่งนี่ทีมไหน น้องเอมี่กับ แฟชั่นชูวะ มาทีมาโคตรเยอะ
สวนยาวขึ้นหน้ามาเลยครับโอ้แล้วลูกนี้มาเข้าสองครับ เล่นเร็วเลยครับประกาศิต ล็อกสวยครับทางซ้าย ดึงกลับมา ตั้งกันใหม่ครับ ค่อยๆเซตขึ้นมาครับดูครับจังหวะนี้ มาเองเลยครับเอาแล้วทะลุมาจังหวะนี้เปิดชั้นแลบแล้วเข้าซองแม่ เลี้ยงมายาวเลยไปหน่อยครับจังหวะสุดท้ายเล่นลำบากครับพีทไม่ถึงนี่เอ้าดูจังหวะบอลตกลงมา ต้องเตะทิ้งครับประกาศิตโอ้โหเลี่ยงเสียเปรียบครับจังหวะนี้ เป็นเตะมุมในด้านซ้ายครับของ บุษยรัตน์ครับ เตะมุมทางด้านซ้ายยังไงครับเปิดอัดเสาแรกยิงไม่ดีเท่าไหร่ครับ เป็นโกลคิกขึ้นมาครับของประกาศิต ตอนนี้เกมนี่กำลังเข้าสู่ช่วงนาทีสุดท้ายแล้วจะทดเวลาบาดเจ็บอีก1 นาทีเท่านั้นครับ รวมเป็น2 นาทีครับ ให้ออกมาทางซ้ายครับ ใช้ตัวไถมาดูครับลูกนี้เจอ2 คน ไม่รอดแล้วครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายแต่แลบเราได้เป็นลูกทุ่มครับทางขวา ทิ้งยาวขึ้นหน้ามาโป่งได้ครับจังหวะนี้บุษยรัตน์ แต่บอลสุดท้ายก็ยังออกข้างครับได้ลูกทุ่มขึ้นมาทางด้านซ้ายครับประกาศิต 1-2 กลับมา ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่เลยครับที่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับ ล็อกแล้วฝ่ามาทางซ้ายครับประกาศิต เล่นสั้นๆเอ้าจะให้กอล์ฟไม่ดีครับมา เป็นตั้งเตะขึ้นมาจากปากประตูครับ โกคิกครับช่วงทดเจ็บแล้วครับตอนนี้สำหรับเกมในครึ่งเวลาแรก จังหวะสุดท้ายฟาวครับมา เป็นฟรีคิกขึ้นมาครับของประกาศิตเล่นเร็วเลยครับ โอ้แต่ให้บอลตรงกลางไม่ถึงครับแล้วโดนสวนกลับมา ข้างในเอายิงลูกนี้โอ้โห ใกล้เคียงครับ ยิงหักข้อไปทางเสาไกลครับโอ้โหนี่ใกล้เคียงเลยครับลูกนี้ เป็นตั้งเตะจากปากประตูเท่านั้นครับ เต้นเร็วเลยครับทิ้งมาข้างหน้าเอ้าแล้วดูจะวิ่งแซงมาผู้สาประตูออกมารับได้ครับ ทดเวลาบาดเจ็บแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับเดี๋ยว